ฝ่าบาท โครงองค์ทองเสร็จแล้ว จะให้สร้างพระพักตร์เป็นเยี่ยงไร โปรดมีพระบัญชา
จงสลักตามรูปข้า เพื่อให้ผู้มาเยือนรู้ว่า ราชันผู้นี้ถือกำเนิดจากผืนดินเดียวกับพวกเขา และข้าจะอยู่เคียงข้างพวกเขา ตราบฟ้าดินมลาย
มิใช่เพียงรูปปั้นทองคำ แต่คือสัญลักษณ์ของผู้นำที่มอบหัวใจให้แผ่นดิน